คุณเสียงคุณ
กฐินร่วมกันค่ะ
นอกตรี
ค่ะนี่ค่ะ
คุณเกรียงไกรคุณปุญญนุชวังวิจิตรคุณแม่สิริกุลคุณปรียาจินดามวี
สาธุร่วมกันค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ดินนพเก้าหมายเลขเทียน
สาธุร่วมกันค่ะ โอ้สาธุสาธุสาธุค่ะ
นายแพทย์วัชระแพทย์หญิง บุญส่ง
เป็นการ
ศรีวิตานนท์
ร่วมกันถวายบริวารกฐินค่ะ
คุณเตชิตา ภูชยาวัฒน์คุณกฤติกาซื่ออุทิศกุลคุณนิสาเรืองบุญคุ้มสุข
นี่ค่ะ
คุณทิพยวรรณเสรีขจรจารุค
เมื่อมีประธานกสิณแล้ว ก็ย่อุมมีบริวารนะคะ
ณพัชรินทร์บุญลือลักษณ์คุณวาริดาจงธรรม
นี่ก็เป็นการร่วมกันถวายบริวารกฐินค่ะ
คุณรังสีนันสังคงเมืองคุณ
ค่ะ ร่วมกันถวายบริวารกฐินนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะร่วมกันถวายมากมายค่ะ นะคะบริวาร เป็นสิ่งที่ เกื้อกูลต่อกุศลอันยิ่งใหญ่ค่ะ กุศลควรมีทั้งส่วนแห่งประธาน ก็คือผ้าไตรจีวรแล้วก็บริวารก็คือส่วนอื่นๆทั้งหมด ยุคนี้อาจจะมีส่วนแห่งปัจจัยนะคะ
ท่านที่ถวายปัจจัยไม่ทันเมื่อสักครู่
ถวายเพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการ
ท่านสามารถเข้าถวายในช่วงของบริวารกฐินได้
เกื้อกูล
เรียนเชิญค่ะ
ในการที่วัดจะทำกิจสืบต่อไปค่ะ ทำกิจในการสร้างเสนาสนะหรืออื่นๆค่ะ อนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันนะคะสาธุสาธุค่ะ